สวัสดีคุณครูประจำรายวิชาและเพื่อนๆทุกคนครับ ผมนายธนาธร ดิกโทกเลขที่ห้าและนายกฤตนัย เรือนก้อนเลขที่หนึ่งจะมานำเสนอเรื่องฟังก์ชันครับ
ฟังก์ชันคือเซตของคู่อันดับที่มีสมบัติเฉพาะว่าถ้ามีสมาชิกตัวหน้าเหมือนกัน แล้วสมาชิกตัวหลังต้องเหมือนกันด้วย ถ้า f เป็นฟังก์ชันจะได้ว่า โดเมน f คือเซตของสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับทั้งหมดของฟังก์ชัน เรนจ์ของ f คือเซตของสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับทั้งหมดของ f
ข้อสอง เซตคู่อันดับต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันหรือไม่ ถ้าเป็นฟังก์ชันให้หาโดเมนและเรนจ์ด้วย สองจุดหนึ่ง A เท่ากับ เซตของคู่อันดับ สอง พี หนึ่ง คิว สาม คิว สี่ อาร์ เป็นฟังก์ชัน โดเมนคือ สอง หนึ่ง สาม สี่ เรนจ์คือ พี คิว อาร์ สองจุดสอง ครับ B เท่ากับเซตของคู่อันดับ พี หนึ่ง อาร์ สี่ คิว สอง อาร์ สาม ไม่เป็นฟังก์ชันครับ สองจุดสาม นะครับ C เป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x เท่ากับ y เมื่อ x เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม เป็นฟังก์ชันครับ ได้โดเมนเป็น หนึ่ง สอง สาม และเรนจ์เป็น หนึ่ง สอง สาม ครับ ข้อ สองจุดสี่ นะครับ D เท่ากับคู่อันดับ x y โดยที่ x เท่ากับ y กำลังสอง เมื่อ x เท่ากับ หนึ่ง สี่ เก้า ไม่เป็นฟังก์ชันครับ